สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างแจ็คนะครับจากร้าน JACKIE SOUND เพชรบูรณ์ครับอ่านะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบระบบ Protection นะครับของ Power Amp JN ห้าพัน ดี นะครับตู้ที่ใช้ทดสอบนะครับเป็น Power Amp สิบห้า นิ้วไอตู้ สิบห้า นิ้วนะครับขอไปครับกับเสียงกลางนะครับ แปด นิ้วนะครับ ผมมาใช้อ่า Channel A นะครับเป็นเสียงเบสนะครับ Channel B เป็นเสียงกลางนะครับใช้แท่นเดียวในการขับนะครับ อ่าต่อไปเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ อ่าเสียงเบสนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเป็นเสียงกลางนะครับ ไม่ได้ผ่าน mix นะครับโทรศัพท์ผ่าน cross เลยนะครับ เสียงล้วนๆนะครับ ไม่ได้ผ่านปรับแต่งนะครับ อ่าต่อไปผมจะมาทดสอบนะครับทีละ channel นะครับ อ่าลืมบอกนะครับว่า Channel A กับ Channel B นะครับระบบ Protection แยกอิสระนะครับ อ่าในกรณีที่ลูกค้าอ่าหรือว่า Speakon นะครับเกิดการช็อตนะครับผมทดสอบไปดูนะครับ อ่าเสียงเบสนะครับ Channel เสียงเบสนะครับเนี่ยที่ใช้นะครับเป็น อ่า สายนะครับช็อตนะครับขั้วลำโพงกันนะครับ อ่าช็อตอยู่นะครับ เป๊ะนะครับ อ่าตัดนะครับ ตัดแล้วนะครับแต่เสียงกลางยังไม่ตัดนะครับ ต่อไปช็อตเสียงกลางนะครับ นะครับ ช็อตแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้บิดลุกอ่าบิดอ่านลงต่ำสุดนะครับแล้วก็ดับเครื่องนะครับ ขอไปนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ รอนะครับประมาณสามสิบวินะครับ รอสักพักนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับเพื่อให้อ่า อุปกรณ์ภายในนะครับได้คลายประจุนะครับ นะครับ แท่น เจ เอ็น ตัวนี้นะครับ สามารถขับสิบแปดนิ้วได้ข้างละ สองถึงสาม หรือโหลดต่ำสุดอยู่ที่สองโอห์มนะครับหรือข้างละสี่ใบนั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเปิดกันอีกรอบนึงนะครับ เปิดแล้วนะครับ อ่า มาแล้วครับ ไม่พังนะครับ ตัดได้เหมือนเดิมครับ
อยากต้องแรงมาดึงแห้งแค่นอน้องพออยากจอปะตุ้มต้องของงามงามมึงดีน้อง
ช็อตกันดูอีกทีนะครับ
เขาซะบ่นอที่เขาซะบ่นอที่เพียง
เป๊ะเสียงเบสนะครับ ต่อไป เป๊ะนะครับ ตัดแล้วนะฮะ โอเคครับผม ให้ดูอีกสักรอบนึงครับ รอสักครู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ถึง สามสิบ วินะครับ อ่าส่วนใครสนใจตู้เบสนะครับ สอบถามได้นะครับ เป็นตู้อ่า สิบห้า นิ้วนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ดูให้ดูงานด้านหลังครับ อ่าเป็นเพจนะครับ ห้าพัน พร้อมดังครับ อ่าพร้อมดอกนะครับ พร้อมฟางนะครับ สิบห้า นิ้วดอกที่ใช้เป็นดอก คานินะครับ เค เอ สองสอง นะครับ โอเค เราเปิดอีกรอบนึงครับ มาแล้วครับ เสียงเบส
ตอนนี้ว่าจังไหนพี่จ๋าเอ๋ย
กลาง ขอบคุณมากครับที่ รับชมนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สี่ หก ห้า แปด ห้า ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ